สงกรานต์-มายด์ ร่วมเฟรมเดียวกันแม้อยู่ห่างกันคนละฟาก แต่ก็รู้ว่าไปด้วยกัน ต้องบอกเลยว่างานนี้ชัดเจนด้วยภาพ สงกรานต์-มายด์ ณภัสสิ ร่วมเฟรมเดียวกันแม้อยู่ห่างคนละฟาก แต่ก็รู้ว่าไปด้วยกัน เรียกได้ว่าก่อนนี้โดนจับตามองอยู่สำหรับความสัมพันธ์ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตแฟนหนุ่มแมท ภีรนีย์ คงไทย ที่มีข่าวลือว่ากำลังคบอยู่กับสาวหน้าหมวย มายด์ ณภัสสิ หลังจากที่มีการจับภาพของทั้งคู่อยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่ในระยะหลังดูเหมือนว่าคู่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์และมายด์ ณภัสสิ จะเงียบหายไป ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่ยังคบกันอยู่หรือไม่ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าชัดเจนด้วยภาพ สงกรานต์ มายด์ ณภัสสิ ออกรอบตีกอล์ฟด้วยกัน รวมเหล่าเซเลบริตี้ แม้ในคราวนี้ทั้งคู่จะอยู่กันคนละทีม แต่ถ่ายรูปห่างกันคนละมุม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันกลับชัดเจนขึ้นมากๆ แถมรูปดังกล่าวมายด์ ณภัสสิยังเป็นโพสต์ ที่โพสต์เองอีกด้วย ส่วนความจริงว่าทั้งคู่เป็นอะไรกันก็คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวอีกทีค่ะ